ไม่ง่ายเลยกับการเซตมุมไลฟ์หรือว่าถ่ายคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมสำหรับมือใหม่ออนไลน์สายสร้างตัวตน ใช่แล้วค่ะ มันไม่ง่ายเลย ถ้าคุณไม่ลงมือทำข่าวดีก็คือสิ่งนี้เป็นทักษะฝึกฝนกันได้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้อย่างที่คุณเห็นนะคะครูคีโอฝึกมา แต่ว่าก่อนที่จะมีการไลฟ์พรีเมียมและคลิปความรู้พรีเมียมอย่างที่คุณเห็นเนี่ยครูคีโอเริ่มมาจากการออกจากพื้นที่ปลอดภัย และก็ลงทุนในตัวเอง เพราะว่าความไม่รู้เนี่ยมันยิ่งมีราคาแพงครูคีโอเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเอง โดยการไปสถานที่ต่างๆ เพื่อดูความเป็นไปได้ในการถ่ายคลิปแล้วก็ทำไลฟ์บางที่ก็ใช้ได้นะคะ บางที่ก็ใช้ไม่ได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะ เพราะว่าทำคิดเผื่อลูกศิษย์แล้วก็ลูกค้ารวมถึงคู่ค้าด้วย ผลงานทุกชิ้นที่ผลิตออกจาก KeeOh Production อยากให้ออกมาพรีเมียม แล้วก็ว้าวคนเสพเสมอนะคะ นี่คือผลลัพธ์ของลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปทำไลฟ์โอ้โห ยอดปังมาก ทักษะพวกนี้ส่งต่อกันได้ ผลลัพธ์จากลูกศิษย์และก็ลูกค้าเสียงดังกว่าคำพูดของครูคีโออีก นี่คือตัวอย่างนะคะที่ครูคีโอ train แล้วก็ coaching ลูกศิษย์ว่าทำยังไง ใครอยากมีผลลัพธ์แบบนี้ inbox เข้ามาในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ มีคอร์สน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลย แล้วเจอกันค่ะ